สรรพสิ่งว่างเปล่า สรรพสิ่งว่างเปล่า อะไรที่เรียกว่าสรรพสิ่ง รูปสัญญา นามสัญญา รูปธาตุ นามธาตุ รูปขันธ์ นามขันธ์ รูปอายตนะ นามอายตนะ นะครับ ธาตุขันธ์ อายตนะ คือสรรพสิ่ง รูปธรรม นามธรรม คือสรรพสิ่ง สรรพสิ่งว่างเปล่านะครับ ว่างจากความเป็นสัตว์เป็นบุคคล ว่างจากความเป็นตัวเป็นตนนะครับ ว่างจากความเป็นเราเป็นเขา สรรพสิ่งว่างเปล่าโดยวิมุตตินะครับ โดยสมมุติมันมี มันเป็นนะครับ มันเกิดดับนะครับ มันเปลี่ยนแปลง มันเป็นทุกข์นะครับ มันเป็นสัตว์เป็นบุคคล เป็นตัวตน เป็นเราเป็นเขา ก็เลยเป็นทุกข์ การรู้การเห็นว่าสรรพสิ่งมันมีตัวตนนี่เอง มันงาม มันเที่ยง มันสุข มันตัวตน งามไม่งาม เที่ยงไม่เที่ยง สุขทุกข์ ตัวตน ไม่ใช่ตัวตน อยู่กับความคิด อยู่กับใจ อยู่กับอารมณ์ อยู่กับความรู้สึก ก็เรียกว่าอยู่กับความทุกข์นะ ถูกครอบงำ ถูกกักขัง ถูกหน่วงเหนี่ยว หน่วงนำนะครับ ก็เลยพ้นทุกข์ไปไม่ได้นะครับ แต่ถ้าเรารู้เราเห็นเข้าใจว่าสรรพสิ่งนะเป็นความว่างเปล่านะ สรรพสิ่งล้วนว่างเปล่านะครับ สรรพสิ่งว่างเปล่า สรรพสิ่งว่างเปล่านะครับ ว่างจากความเป็นตัวเป็นตน เป็นสัตว์เป็นบุคคล เป็นเราเป็นเขา ของเราของเขา ว่างจากความยึดติดยึดถือยึดมั่นซึ่งกันและกันนะครับ ว่างจากความเพลินพอใจอยากใคร่นี่แหละนะครับ ว่างจากความยินดียินร้ายนะครับ ว่างจากจิตใจอารมณ์ความรู้สึก ถึงจะมีก็ถ้ารู้เห็นที่เป็นวิมุตติญาณทัศนะนะครับ ก็จะรู้เห็นว่าเป็นสรรพสิ่งนั้นว่างเปล่านะครับ สรรพสิ่งนั้นว่างเปล่า แต่ถ้ารู้เห็นตามใจตามอารมณ์ตามความรู้สึกตามความคิดสติปัญญาของปุถุชนนี้ก็มันวุ่นวายเรื่องเขาเรื่องเราเรื่องดีเรื่องชั่วเรื่องถูกเรื่องผิดนะครับ เรื่องกรรมกิเลสวิบากเรื่องพอใจพอใจเรื่องโลกเรื่องธรรมเขาเรียกว่าเรื่องของความทุกข์เรื่องของตัวตนเรื่องของกรรมกิเลสวิบาก อันเนี้ยมันมองไม่เห็นว่าสรรพสิ่งนั้นว่างเปล่า ไม่มีหญิงไม่มีชายไม่มีคนไม่มีสัตว์นะครับ ไม่มีเรื่องราวนะครับ ไม่มีเรื่องกรรมกิเลสวิบาก ไม่มีเรื่องสมมุติ แต่สรรพสัตว์หลงในสมมุติ หลงยึดหญิงชายเขาเรายึดมั่นถือมั่นในความเป็นความรักโลภโกรธหลงอิจฉาริษยาหึงหวง ความพอใจไม่พอใจความยินดียินร้ายเรื่องความคิดการพูดการกระทำเรื่องกรรมเรื่องวิบากความสุขความทุกข์ซึ่งเรื่องเหล่านี้มันเป็นเรื่องของปุถุชนเป็นเรื่องที่นำไปสู่ความติดข้องอยู่ในความทุกข์ติดค้างอยู่ความทุกข์หรือว่าเกิดทุกข์นะครับหรือว่าจมแช่อยู่กับความทุกข์ฉะนั้นการที่เราต้องเปลี่ยนความรู้ความเห็นความเข้าใจว่าสรรพสิ่งนั้น ล้วนว่างเปล่านะครับสรรพสิ่งว่างเปล่า เมื่อว่างเปล่าทั้งหลายสิ่งบางสิ่งและทุกสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างเป็นของว่างเปล่า สังขารทั้งหลายเป็นของว่างเปล่าธรรมทั้งหลายเป็นของว่างเปล่า ผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเลือดเอ็นกระดูกล้วนเป็นของว่างเปล่า นะครับรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณล้วนเป็นของว่างเปล่า ตาหูจมูกลิ้นกายใจล้วนเป็นของว่างเปล่า รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสธรรมารมณ์ล้วนเป็นของว่างเปล่า นับธาตุขันธ์อายตนะดินน้ำลมไฟอากาศวิญญาณ ล้วนเป็นของว่างเปล่า เรียกว่าสรรพสิ่ง สรรพสิ่ง เป็นของว่างเปล่านะครับไม่ได้เป็น ตัวเป็นตนเป็นสัตว์เป็นบุคคล นะครับที่เรายึดมั่นถือมั่นกันเพราะว่าสิ่งเหล่านั้นเกิดดับ สิ่งเหล่านั้นเปลี่ยนแปลงสิ่งเหล่านั้นเสื่อมสลายมีและหายเกิดและดับ นะครับ ฉะนั้นท่านก็เลยให้เราเห็น นะครับเป็นสุญญตาวิโมกข์นะครับเป็นวิโมกข์วิมุตติเป็นนิพพานเป็น ความว่างนะครับสรรพสิ่งว่างเปล่า มันก็ทำให้ไม่ติด นะครับไม่ติดใจไม่ติดอารมณ์ไม่ติดความรู้สึก ไม่ติดความรู้สึกนึกคิดความรู้ความเห็นความเข้าใจ นะครับไม่ติดกรรมไม่ติดกิเลสไม่ติดวิบาก ทุกอย่างมันก็ ว่างโล่งโปร่งเบาสบายนะครับสว่างสงบเย็น ไม่ต้องกระทบกระแทกกระทั้นไม่ต้อง เป็นทุกข์นะเขาทุกข์เราทุกข์เขาสุขเราสุขเราทุกข์ เขายินดียินร้ายพอใจไม่พอใจ นะครับว่างเปล่าไปเลยว่างจากสิ่งเหล่านั้น ซึ่งมันไม่ต้องเป็นทุกข์ นะครับไม่ต้องกลัวกังวลไม่ต้องวิตก ไม่ต้องเขาไม่ต้องเราไม่ต้องคิดอยู่ไม่ต้องว่าจะทำยังไงจะเอายังไงจะเอาแพ้เอาชนะเอาดีเอาชั่วเอาสุขเอาทุกข์ยินดียินร้ายไม่ต้องนะครับ สรรพสิ่ง ว่างเปล่านะครับมันก็เลยเลิกคิด เลิกพูดเลิกทำเลิกสัญญาเจตนาภาษามนสิการเลิกตั้งใจจงใจเลิกเอาใจ เลิกถือจิตถือใจเลิกถืออารมณ์ถือความรู้สึกเลิกถือเขาถือเรา นะครับเขาเลิกยึดมั่นถือมั่น นะครับเพราะว่า สรรพสิ่ง ว่างเปล่า ก็เลยไม่มีเรื่องให้กระแทกกระทั้นกระทบกระเทือนนะครับไม่ต้องทุกข์สุขไม่ต้องยินดียินร้ายไม่ต้องชอบชังเกลียดอิจฉาริษยา ไม่ต้องโกรธแค้นไม่ต้องอาฆาตไม่ต้องพยาบาทไม่ต้องเป็นเจ้ากรรมนายเวรไม่ต้องเป็นมารไม่ต้องเป็นอะไรกับอะไร นะครับสรรพสิ่งว่างเปล่าก็ออกจากความคิดออกจากใจจากอารมณ์จากความรู้สึก รักชังเกลียดโกรธกลัวออกจาก กรรมความคิดคำพูดธรรมออกจากกิเลสความรักโลภโกรธหลงออกจากวิบาก ความสุขความทุกข์ความยินดียินร้ายนะครับ สรรพสิ่งนะครับ ล้วนว่างเปล่านะครับสรรพสิ่งว่างเปล่ามันก็เป็นสุญญตา คือความว่าง อดีต ปัจจุบัน อนาคตหมด หมดอดีต หมดอนาคต หมดปัจจุบัน หมดภายในภายนอก สรรพสิ่งล้วนว่างเปล่า หมดสมมุติเป็นวิมุตตินะครับ วิมุตติคือความว่าง เรียกว่าสรรพสิ่งว่างนะครับ สรรพสิ่งล้วนว่างเปล่า ไม่เป็นอะไรกับอะไร ไม่มีอะไรให้ยึดมั่นยึดติดยึดถือ ไม่มีอะไรให้คงค้างค้างคานะครับ ไม่มีอะไรต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขนะครับ ไม่มีอะไรต้องเริ่มต้น หรือว่าท่ามกลางหรือที่สุดนะครับ สรรพสิ่งล้วนว่างเปล่า สรรพสิ่งว่างเปล่าแล้วมันก็เลยไม่มีเราไม่มีเขา ไม่มีฉันไม่มีเธอ ไม่มีไอ ไม่มียู ไม่มีกู ไม่มีมึง ไม่มีเธอมีท่าน ทุกอย่างว่างหมดนะครับ ก็เลยอิสระจากความทุกข์นะครับ อิสระจากกรรมกิเลสวิบาก ไม่ต้องคอยเอาผิดเอาถูก ไม่ต้องคอยตอกย้ำซ้ำเติมอารมณ์ความรู้สึก มโนภาพ แสงสีเสียงคนเดิมๆ วัตถุเดิมๆ คิดพูดทำตั้งใจพยายามระลึก สิ่งเดิมๆ สิ่งดีสิ่งร้าย สิ่งดีสิ่งชั่ว บุญบาปกุศลอกุศล ไม่ต้องนะครับ สรรพสิ่งว่างเปล่า นั่นแหละ มันจึงจะยุติกรรม ยุติธรรม ยุติทุกข์ ยุติการเวียนว่ายตายเกิด ยุติความเป็นสัตว์เป็นบุคคล เป็นตัวตนเราเขานะครับ ยุติความเป็นเจ้ากรรมนายเวรเป็นมารนะครับ สรรพสิ่งว่างเปล่านะครับ ก็เลยไม่ต้องตั้งใจอะไร ไม่ต้องเจตนาอะไร ไม่ต้องคอยกำหนดเพ่งพิจารณาระลึก ไม่ต้องคอยสอดส่อง ไม่ต้องคอยแอบส่องนะครับ ไม่ต้องคอยแอบดูแอบรู้แอบเห็น ไม่ต้องตั้งใจที่จะคิดพูดทำให้เป็นสุขเป็นทุกข์เป็นกรรมเป็นกิเลสวิบากต่อไปนะครับ มันจะได้สะอาด จะได้โล่งโปร่งเบาสบาย สรรพสิ่งว่างเปล่านะครับ ภาวนาให้เข้าสู่สุญญตานะครับ สุญญตาคือความว่างนะครับ มันก็ไม่มีอะไรไม่เป็นอะไรนะครับ มันก็ไม่มีเรื่องอะไร ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ไม่มีอะไรต้องกังวล ต้องกลัว ต้องห่วง ต้องหวั่นไหวอีกต่อไป ไม่ต้องอาบัติ ไม่ต้องขังโทษ ไม่ต้องทุกข์นะครับ ไม่ต้องเป็นภาระเป็นปัญหา สรรพสิ่งว่างเปล่านะครับ สรรพสิ่งว่างเปล่า โล่งโปร่งเบาสบายนะครับ ด้วยกันทุกท่านทุกคนนะครับ สรรพสิ่งว่างเปล่านะครับ มันจึงจะไม่วุ่นวายนะครับ สารพัดเรื่องนะครับ สรรพสิ่งว่างเปล่าแล้วมันหมดเรื่องนะครับ มันสงบ มันวิเวกนะครับ มันสงัด มันสงบนะครับ มันจบให้กับสารพัดธรรม สารพัดกรรมได้ สรรพสิ่งว่างเปล่านะครับ ด้วยกันทุกท่านทุกคนนะครับ สรรพสิ่งว่างเปล่า เมื่อสรรพสิ่งว่างเปล่าแล้วมันไม่ประมาท ไม่เกิดความเสื่อมโทษทุกข์ ไม่กำหนัดขัดเคืองลุ่มหลงมัวเมา ไม่เพลินพอใจอยากใคร่ ไม่มัวแต่คิดอยู่พูดอยู่ทำอยู่ ไม่มัวแต่จะเอายังไง จะวางแผนเตรียมการเอาแพ้เอาชนะ เอาดีเอาชั่ว เอาถูกเอาผิดนะครับ ไม่เอาอะไร วางหมด สละหมด คลายหมดนะครับ ทุกอย่างก็ว่าง ก็โล่ง ก็โปร่ง ก็เบา ก็สบายนะครับ ก็แจ่มใสร่าเริงบริสุทธิ์ สรรพสิ่งว่างเปล่าอยู่แล้วนะครับ อย่าทำให้มันวุ่นวาย อย่าไปฝืนธรรมชาติ อย่าไปฝืนธรรม อย่าไปฝืนกรรม ฝืนกิเลสวิบากนะครับ ไปตั้งตัวตั้งตนให้เป็นทุกข์ อย่าไปเอาเรื่องเอาราวให้เป็นปัญหา สรรพสิ่งว่างเปล่าอยู่แล้วนะครับ สรรพสิ่งว่างเปล่าอยู่แล้วก็เลยสงบเย็นนะครับ สงบสุข สงบสบายนะครับ สรรพสิ่งว่างเปล่าด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญนะครับ สรรพสิ่งว่างเปล่านะครับ ให้เข้าถึงสุญญตาด้วยกันทุกท่านทุกคนนะครับ สรรพสิ่งว่างเปล่า